เรากลับมาใน map นี้นะครับไม่ได้เข้ามาเล่นนานเลยนะฮะเป็น map แนว Skibidi Tower Defense เคยเล่นเมื่อนานมาแล้วแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับแต่พอดีเห็นว่ามีอัปเดตตัวละครมาใหม่เป็นตัวละครที่มาจากซีรีส์เจ้านาฬิกานะฮะตัวนี้เท่มากเรียกว่าเป็นตัวเก่าแต่ว่าร่างใหม่นะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้ นี่คือเจ้าไททันสว่าน ในร่างน่าจะล่าสุดใช่ไหม ร่างเจ้ามังกรนะครับไททันสว่านร่างมังกรมีโลโก้ Roblox อยู่ด้วย <laughs> แต่ปัญหาก็คือรู้สึกว่า map นี้เนี่ยต้องใช้วิธีการ Parasite นะครับต้องเล่นให้จบก่อนแล้วก็จะเป็นการเรียกว่าสุ่มว่าจะจับได้หรือไม่ต้องสู้ก่อนซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ด่านไหน อยู่ด่านไหนโหมดไหนไม่แน่ใจต้องเป็นการ Parasite ตัวบอสนะครับจัดการให้ได้แล้วก็ใช้ในการจับเพื่อมาเป็นพวกเรานะฮะอ่ะแต่ว่ามันมีอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะเป็นทางเลือกที่ไม่ค่อยอยากเลือกเท่าไหร่ อยู่ตรงนี้ยังดีที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ้าไททันสว่านร่างมังกรที่เหลือเป็นตัวสว่าน สว่านในร่างอื่นๆนะฮะสองตัวนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สามเปอร์เซ็นต์ สามตัว หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux นะครับแพงอยู่นะผมว่าเดี๋ยว map อื่นก็น่าจะมีมานะตัวนี้เพราะว่าเท่ดีไททันสว่านร่างมังกร อ่ามีเพิ่มโชคไหม เพิ่มโชค super luck mega luck ultra luck เราซื้อไปแล้วใช่ไหม ultra luck ซื้อไปแล้ว mega luck ก็ซื้อไปแล้ว super luck super luck ยังไม่ได้ซื้ออ่าเอาสักหน่อย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า Robux สามตัวแรก โอ้โหมาแล้วครับเรียบร้อยครับ <laughs> ครบทุกตัวด้วย thank you ตัวเก่าไปเลยครับออกไปเลยครับ thank you ครับอันนี้ตัวฟาร์มเงินยังใช้ได้ไหมตัวนี้ไม่แน่ใจแล้วก็ตัวใหม่มาเจ้าตัวนี้นะฮะ Parasite Ultimate Titan Drillman นะครับเป็น เอ โอ อี ด้วยมี skill ด้วยนะฮะเพิ่มโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ในการโจมตีเป็น critical แล้วก็โจมตีเป็นไฟนะครับเผากลุ่มของศัตรูด้วย damage เจ็ดพัน ไป สามหมื่นเจ็ดพัน สำหรับ map นี้ไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่อะไรยังไงต้องลองเล่นดูระยะ ยี่สิบ ไป ยี่สิบสี่ cooldown หนึ่งวิไป ศูนย์จุดสองห้า วิ ดี พี เอส หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับตอนนี้มีเจ็ดสิบสี่ตัวอันนี้ ดี พี เอส หายไปครึ่งหนึ่งแต่ว่า damage ใกล้เคียงกัน สามหมื่นห้าหมื่น ส่วนตัวสุดท้าย Parasite Drillman สามจุดศูนย์ นะครับ สี่พัน อืม ดี พี เอส สี่หมื่น เล่นด่านไหนดี ถ้าด่านยากๆจะผ่านไหมเนี่ยเฮ้ยอันนี้คือด่านเขาหรือเปล่าเนี่ย Dragon Cave อาจจะใช่โอ้โหความยากเท่าไหร่ไม่รู้ความยากดาบไขว้สองอันนะฮะแล้วก็ดาบเดี่ยวอีกห้าอันลองดูเลยดีกว่ามา อือฮึ ลองดูสิ อ๋อนี่คือบอสที่จับได้ในด่านนี้ห้าสิบ wave มี energy แล้วก็มีเหรียญด้วยโอเคมาลองดูสิ มาจากทางไหน ด่านของเขาเองฮะ สู้กับตัวเอง มาจากทางนี้มีเงินเริ่มต้นสามร้อย วาง unit ฟาร์มเงินก่อน อัปเกรดเท่าไหร่อัปเกรดสองร้อยในขั้นแรกมาแล้วครับเดินเร็วด้วยสว่าน เดินถือสว่านมาเลือด สองพัน อ่ะ skip wave ไป ได้มาหนึ่งร้อยหกสิบวางเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เอ๊ะรู้สึกว่าด่านนี้เนี่ยคือศัตรูหลุดไปไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย คุ้นๆ ได้มาสี่ร้อยสี่สิบ จำเป็นต้องวางแล้วฮะ วางตัวนี้ตัวหนึ่งสู้ไหวไหม อัปเกรดขั้นแรกแปดร้อย อ่ะฮะ อ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อย่างนั้นอัปเกรด unit ฟาร์มเงินก่อนฮะสองร้อย สองร้อย น่าจะเก่าแล้วนะตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับตัง ร้อยห้าสิบห้าเหรอ ให้มาแค่นี้อ๋อหกร้อยโอเค วางตัวนี้อีกตัวหนึ่งวางตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าโอเค ไม่ได้เป็น เอ โอ อี เหรอตัวนี้ โอ้ skip wave ไปอัปเกรดฟาร์มเงินตัวนี้อีกสองร้อย ขั้นต่อไปห้าร้อย ได้มาหกร้อยสี่สิบห้า อัปเกรดตัวฟาร์มเงินก่อนห้าร้อยตัวหนึ่งอืมไม่ได้เป็น เอ โอ อี ครับแต่ว่าจัดการทีละตัวเหมือนจะต่อเนื่องนะ เห็นเลือดลดแบบไหลต่อเนื่อง ได้มาพันกว่าโอเคครับอัปเกรด unit ฟาร์มเงินก่อนเลยห้าร้อย ห้าร้อยเดี๋ยว wave หน้าเดี๋ยววางครับเจ้ามังกร คูณสอง damage ฮะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอคูณสอง damage สิบนาที ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลองดูว่าตัวเขาเองเนี่ยสู้ได้หรือเปล่าเก่งหรือเปล่ามังกรอันนี้คือตัวจากแพ็คล่าสุดก็น่าจะเก่งอยู่นะแต่ตัวฟาร์มเงินเนี่ยไม่แน่ใจ โอเคครับ หนึ่งพันสี่ร้อย มาเลยเจ้ามังกรตัวแรกตรงนี้เลยฮะ นี่คือชุดของเขานะครับ ใส่ชุดอย่างเท่ damage เริ่มต้น เจ็ดพัน นะครับ cooldown หนึ่งวิระยะยี่สิบ ตรงนี้ก็คลุมแล้วนะครอบคลุมแล้วโอ้ขั้นต่อไป ห้าพัน เลยเหรอ อัปเกรดขั้นต่อไป ห้าพัน เพื่อให้เงินเพิ่มอีกสี่ร้อยเป็นพันหนึ่งแต่ก็จำเป็นฮะในระยะยาวคุ้มอยู่ เห็นนะวางตัวฟาร์มเงินเพิ่มเออวางได้อยู่ เออ อ๋อได้สี่ตัวครับสูงสุด อัปเกรดสองร้อย ห้าร้อย พันหนึ่ง อืม เนี่ยเนี่ยอ๋อเข้ามานี่จริงด้วยครับ เข้ามา Parasite โอ้ต้องมีตัวที่แบบคอยช่วยอ่ะโอ้โห Parasite นานเลยอ่ะ เอาตัวนี้มาตัวนี้มา แล้วก็อัปเกรดไปขั้นหนึ่ง จัดการหน่อยเออ โอ้โดน Parasite ทั้งสองตัว โดนควบคุมเอาละมังกรต้องอัปเกรดแล้วล่ะเท่าไหร่นะโอ้แปดพันตังไม่พอได้มาห้าพันอัปเกรดฟาร์มเงินก่อนอีกตัวหนึ่ง สามตัวเลเวลเต็มเหลืออีกตัวหนึ่งฮะอีกห้าพัน แล้วตัว Parasite เดินมานี่คือเราไม่สู้ด้วยนะต้องรอเขาเกาะก่อนถึงจะสู้ อ่ะเลเวลเต็มอีกตัวหนึ่ง โอเคสิบแปด wave สี่ตัวตัวฟาร์มเงินเลเวลเต็มน่าจะไม่ work แล้วมั้งตัวนี้เพราะว่ามันพันเดียวเองอะน้อยมาก อืออ่ะหมื่นหนึ่งอัปเกรดขั้นแรก โดน Parasite อีกแล้วเหรออุ้ยมากี่ตัวเนี่ย คือมีกี่ตัวคือมาครบทุกตัวเลยเหรอเรายืนกี่ตัวเข้ามาครบทุกตัวเลยอะงั้นวางแล้วก็ลบทิ้งไปเลยเพราะว่า เราต้องการแค่แบบอันนี้ เอามาช่วยจัดการเจ้า Parasite เนี่ยยืนอยู่สี่ตัวเมื่อกี้มาครบสี่ตัวเลยฮะ อ่ะตอนนี้ damage หมื่นห้า ระยะยี่สิบเอ็ด cooldown ศูนย์จุดแปด วิก็โจมตีแรงขึ้นมีหางมาฮะ โอ้ตัวนี้สองล้านฮัลโหล เลือดเหลือล้านเจ็ด <laughs> skip ก่อน อัปเกรดทันไหมหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเร็วโอ้โหตังทำไมน้อยจัง เลือดลดน้อยมาก โอ้โห เลือดแทบไม่ลด <laughs> อยู่ๆมาล้านกว่าเฉยตัวหนึ่งแล้วใครจะไปทำ damage ทันเนี่ยตังก็ไม่พอ ซื้ออันนี้หน่อยละกันมีตัวฟาร์มเงินที่เป็นมังกรนะฮะ อ่ะตัวฟาร์มเงินสองตัวแล้วก็มีบอสมังกรด้วยฮะตัวหนึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้มังกรบอส dragon นะฮะ ดี พี เอส เก้าหมื่น damage สองหมื่นสองพัน ตัวฟาร์มเงินมังกรมา นี่ไงสูงสุดได้ สามพันห้าร้อย นะครับเริ่มจากห้าร้อย ตัวนี้ฟาร์มเงินดีกว่าอ่ะลองดูอันนี้ไหมอันนี้น่าจะพอเป็นไปได้มากกว่านะ สู้บอส อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อกี้ฟาร์มเงินไม่ทันด้วยแหละตัวฟาร์มเงินได้น้อย น้อยมากโอเคเอามาลองดูก่อนฮะเราต้องปรับอ๋อนี่ไงราคาวางก็ถูกกว่าได้เงินเยอะกว่าด้วยจริงฮะเมื่อกี้คือแบบไม่ค่อยดีครับตัวเก่าแล้วเนี่ยวางไปวางได้สามตัวเลยอะ แล้วก็ให้ตัวละห้าร้อยด้วยนะฮะโอ้มันต่างกันเยอะเลย อืมอัปเกรดไปอัปเกรดไป อือฮึ อัปเกรดไป ถึงไหนแล้วถึงนู่นยังได้อยู่ฟาร์มเงินได้อยู่ อ่ะได้มา สี่พัน โอ้โหคนละเรื่องเลย มาเจ้า dragon วางตรงนี้เลย อือฮึ ทีเดียว รู้เรื่องฮะอัปเกรดไปโอ้ตัวฟาร์มเงินมีผลครับ <laughs> เกมเปลี่ยนเลยอะอัปเกรดขั้นต่อไป แปดพัน ตอนนี้ได้ wave ละ สองพัน อ่ะอัปเกรด แปดพัน อัปเกรด หมื่นหนึ่ง อืม damage เป็น สองหมื่น นะฮะระยะยี่สิบสอง cooldown ศูนย์จุดห้า วิ โอ้โหสบายมากชิลมากถ้าอย่างนี้ หมื่นหกพัน อัปเกรดขั้นต่อไป หมื่นห้าพัน damage เป็น สองหมื่นห้าพัน นะครับระยะยี่สิบสาม cooldown ศูนย์จุดสาม วิทำไม อ๋อโดน Parasite อยู่ โอ้โหเบื่อมากเลย Parasite เนี่ย โอเคครับขั้นต่อไป สามหมื่น นะฮะ สามหมื่น เต็มแล้วครับ damage สามหมื่นเจ็ดพัน ระยะยี่สิบสี่ cooldown ศูนย์จุดสองห้า วิ ทีนี้ก็ ป้องกันการนอนหลับแค่นั้น เจ้ามังกรตัวนี้มาเผื่อ ป้องกันการ Parasite ได้ อันนี้คือเป็นร่างธรรมดาอยู่ <laughs> อัปเกรด สี่พัน อัปเกรด แปดพัน ตังค์ไม่พอโอ้วางนี่มากกว่าสี่ตัวเหรอ อ๋อวางนี่อีกฮะ วางนี่หกตัวอ๋อโอเค อืมนี่มันคนละเรื่องกับเมื่อกี้เลยอะตัวฟาร์มเงิน ถึงว่า จะสู้ยังไง นี่ไง Parasite มาโอ้จับทุกตัวครับ คือโดนทุกตัวเลยอะเราต้องวางเพิ่มใหม่ เพื่อจัดการพวก Parasite มีวางอยู่กี่ตัวปุ๊บเขาเดินมาหมดเลย ตอนแรกกะว่าจะวางตัวนี้ไว้จัดการ Parasite ไม่ได้ สามตัวเลเวลเต็มตรงนี้ก็น่าจะสู้ได้แล้วนะ เฮ้ยบอสมาสามล้าน บอสสามล้านเฮ้ยได้นี่ไงเออมันต้องงี้ครับ มันต้องอัปเกรด เมื่อกี้ไม่ได้อัปเกรดเลยตังค์ไม่มี ยังไม่หลุดมาจากตรงนี้เลยถ้าไม่มี Parasite มาสู้ได้สบายมาก แต่มันช้าเลือดเท่าไหร่นะเลือดยี่สิบล้าน <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอาจจะยังพอได้ฮะอาจจะยังพอได้ สิบล้านโอเค อัปเกรดตัวนี้ไป สามหมื่น คือจะอยู่ก็จะมีบอสมาแบบยากๆให้เราไม่ทันตั้งตัว ได้ไหมได้ไหม เฮ้ยเออ เออ เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ออกตัวนี้ออกโอ้โหอัปเกรดไม่พอ โอ้โหไม่ทันแล้วครับ <laughs> อยู่ๆก็จะมีตัวยากๆมาแบบนี้ อือหือ แสดงว่าต้องมีตัวอื่นคอยทำ damage เยอะๆอะถึงจะช่วยได้เพราะว่าอันนี้เป็น เอ โอ อี จัดการกลุ่มมาดีแต่ว่าสู้ตัวเดียวเนี่ยไม่ไหวนะครับ ตัวเลือดเยอะมาสู้ไม่ได้แบบเมื่อกี้ กว่าเลือดจะหมดต้องมีอีกตัวนึงอ่ะคอยทำ damage แบบเยอะๆเลย ซึ่งผมไม่มี unit เลยนะฮะมีอยู่แค่นี้ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ